กองทัพรัสเซียใช้โดรนโจมตีกรุงเคียฟแบบกามิกาเซ่ในวันจันทร์โดยมุ่งเป้าไปที่ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานของเมืองหลวงของยูเครนและเขตรอบๆ ส่งผลให้เกิดไฟดับท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็น หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเดินทางไปยังประเทศเบลารุส และสร้างความกังวลว่าเขาอาจจะกดดันให้ชาติพันธมิตรรัสเซียแห่งนี้ร่วมการถล่มยูเครนรอบใหม่ด้วยตามรายงานของรอยเตอร์ กองทัพอากาศยูเครนกล่าวว่าระบบป้องกันทางอากาศสามารถยิงโดรนตก 30 ลำ และเจ้าหน้าที่กล่าวว่ามีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 3 ราย และอาคาร 9 แห่งได้รับความเสียหายในเขตกรุงเคียฟครับ นอกจากนี้มีรายงานผู้รับบาดเจ็บและเกิดเหตุไฟฟ้าดับในเขตรอบๆเมืองหลวงของยูเครนด้วย ยูเครนกล่าวโทษด้วยว่ารัสเซียส่งโดรนลำหนึ่งบินเหนือโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ในเขตมิโคลายิฟทางใต้ของประเทศ การโจมตีแบบกามิกาเซ่คือการใช้โดรนราคาถูกทิ้งตัวทำลายเป้าหมาย โดยโดรนถูกทำลายไปพร้อมกัน
Разумеется, в ходе сегодняшних переговоров подробно обсудили вопросы формирования единого оборонного пространства и обеспечения
ด้านประธานาธิบดีปูตินมีกำหนดหารือกับประธานาธิบดีเบลารุสอเล็กซานเด อร์ลูคาเชนโกซึ่งการเดินทางครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่ผู้นำรัสเซียเยือนกรุงมินสก์ของเบลารุสในรอบ
безопасности союзного государства. Считаю возможным продолжить и реализацию
3 ปีครับ
предложений. Вот
รอยเตอร์รายงานว่า ในรอบหลายเดือน
сегодняшняя встреча, Александр Григорьевич абсолютно прав, она была очень конструктивной.
ที่ผ่านมารัสเซีย และเบลารุส ดำเนินกิจกรรมทางทหารร่วมกันและรัสเซียใช้เบลารุสเป็นสถานที่ส่งการโจมตีไปยังกรุงเคียฟเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ การเยือนดังกล่าวในปี 2019 เกิดขึ้นก่อนการระบาดของโคโรนาไวรัส และก่อนการประท้วงของชาวเบลารุสที่ต่อต้านลูคาเชนโกในปี 2020 จนเขาต้องเข้าปราบปรามโดยเขาได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย ผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมของยูเครนเซอร์ฮีนายเยฟกล่าวก่อนการเดินทางถึงเบลารุสของปูตินว่าต้องจับตาดูว่า จะมีความร่วมมือกันระหว่างรัสเซียและเบลารุส
Что в скором времени там прислушиваются к голосу
ในการโจมตียูเครนหนัก
разума.
Даст дополнительный ответ.
ขึ้นจาก นี้หรือไม่ครับ
Вместо этого важный показатель.
อย่างไรก็ตามลูคาเชนโกเคยกล่าวหลายครั้งว่าจะไม่ส่งทหารของ
Но за 9 месяцев текущего
Даже местных
กองทัพเบลารุสเข้าไปในยูเครน
избирателей, которые сполна.
และรัฐบาลรัสเซียกล่าวผ่านโฆษกดิมิทรีเพสคอฟว่าข้อสันนิษฐานที่ว่าปูตินต้องการกดดันให้เบลารุสมีส่วนร่วมในความขัดแย้งมากขึ้นเป็นเรื่องที่เลื่อนลอยและโง่เขลาครับ